มีชื่อว่า ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on นะผมซึ่ง add-on ที่ผมจะมารีวิวนั่นก็คือนี่นะครับผมนั่นคือ add-on ตัดไม้ครั้งเดียวนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะปรับ game mode แป๊บหนึ่งนะครับผม มา มาไม้แรกก่อนนะครับผมก็ลองเป็นขวานไม้นะผมก็ตัดทีเดียวเหมือนกันนะท่านผู้ชมนี่ไหมดูมันก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับอันที่สองนะผมขวานหินนะผมนี่ก็ตัดได้ทีเดียวเหมือนเดิมเหมือนกันนะผมแต่มันขึ้นอยู่กับความเร็วของการตัดนะท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวขอตัดให้หมดเลยกันแล้วกันนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมดูนะครับผมมาขวานเพชรอีกนี่ขึ้นอยู่กับระยะของขวานด้วยนะครับผมประมาณนี้นะผมสำหรับตัว add-on ตัดไม้ทีเดียวหรือว่าครั้งเดียวนะครับก็ถ้าใครชอบ add-on นี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการหา add-on ดีๆเจ๋งๆมาฝากนะผมก็สำหรับผมก็ขอลาไปก่อนนะผมบายไปแล้ว